สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่น้อยจะพาทุกคนไปช็อป ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่ประเทศชิลีนะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ แล้วมาดูกันว่าพี่น้อยจะพาทุกคน ไปดูซูเปอร์ มาร์เก็ตจีนที่ประเทศชิลีว่ามีอะไรบ้าง และพี่น้อยซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เขาก็จะมีผักเยอะแยะมากมาย มีผักบุ้งเหมือนที่ไทยเลยนะคะมีผักทุกอย่างเหมือนที่ไทยนะคะ ผลไม้นำเข้านะคะ นี่เลยก็มีหมดนะคะ ฟักแฟงแตง นะคะ มีฟักทองนะคะ มีต้นกุ้ยช่ายด้วยนะคะ ทุกคนนี่มีกระเจี๊ยบเหมือนที่ไทยนะคะ มีเห็ดเข็มทอง เห็ดหอม มีพริก เยอะแยะมากมายนะคะ เราดูโซนผักเสร็จแล้วเราก็มาดูส่วน สินค้าที่ เป็น แพ็กเกจสำเร็จรูปนะคะ นี่พี่น้อยก็ได้ถั่วเขียวมานะคะ แล้วก็ได้ข้าวนะคะ ข้าวเหนียวดำนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกอบแห้งหมดเลยนะทุกคน นี่มันจะเป็นพวกผักกาดดอง หน่อไม้ดองนะคะ ผลไม้ก็มีนะทุกคน เดี๋ยวพี่น้อยจะพาดูคร่าวๆนะคะ ที่ร้านจีนเนี่ยเขาจะนำเข้าทุกอย่างเลยของเกาหลีก็มีนะ เดี๋ยวพี่น้อยจะ พาไปดูนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโมจิไส้ทุเรียนนะคะ พี่น้อยก็จัดไป2ห่อนะคะ เพราะว่า ขนมก็ จะซื้อไว้เอาไว้กินกับ กาแฟตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะ นี่ก็หยิบใส่ตะกร้ามาเลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟของเกาหลีนะคะ พี่น้อยก็จัดมาซะกล่องหนึ่งนะคะ เพื่อมาลองดูนะคะว่ามันอร่อยนะไหมเหมือนที่ เพื่อนๆบอกมานะคะ พี่น้อยก็จัดไป โซนนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มกระป๋องทั้งนั้นเลยนะคะ เราต้องมาเติมน้ำร้อนเอานะคะ ตรงนี้ก็จะมีชานะคะ อันนี้ชารสเผือกนะคะ พี่น้อยก็ลองเอามาอย่างละกระป๋องดูว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเหมือนชาไทยเรานะคะ ชาเหลืองก็ลองไปอย่างละกระปุกนะคะ นี่เลยพาดูโซนนี้นะคะ ขนมนมเนยก็เหมือนที่ไทยเลยเห็นไหมไส้เหมือน ประเทศไทยเลยนะคะ ขนมปังไส้ถั่วแดงนะคะแล้วก็จะมีขนมปัง ไส้หมูหยองด้วยนะคะ วันนี้พี่น้อยเลือกมาอย่างละ แพ็คนะคะ เพื่อมาลองกินดูว่าเหมือนที่ไทยไหมสำหรับซื้อของพี่น้อยซื้อของเสร็จแล้วนะทุกคนก็มาดูกันว่าพี่น้อยได้อะไรมาบ้างนะคะ
เมื่อ
ก็นี่เลยมีเห็ดหูหนูนะคะ เอาไว้ทำ ไก่ผัดพริกขิงกินนะคะ ก็ได้เห็ดหูหนูอบแห้งมานะคะ1ถุงค่ะ ราคา 3,000 ตกเงินไทยก็ประมาณ150 บาทนะคะ แล้วก็ได้ขนมปังไส้หมูหยองมาด้วยนะทุกคน สีสันเป็นยังไงกันบ้างคะ น่ารับประทานไหมคะ นี่ตามด้วยเม็ดบัวอบแห้งนะ เดี๋ยวพี่น้อยจะเอามาต้มกินนะคะ ก็อยากกินเหมือนไทยๆเราก็ต้องกินแบบนี้แหละ ราคา 5,000 ปีโซที่นี่ก็ประมาณ250 บาทไทยนะทุกคน แล้วมาดูชิ้นต่อไปนะคะ พี่น้อยก็ได้นี่เลยผักฉ่อยนะคะ ราคา 800 เปโซก็ ตีเงินไทยก็ประมาณ 40-50 บาทนะคะ ตามด้วยไข่เยี่ยวม้านะคะ มาดูกันว่าพี่น้อยจะทำเมนูอะไรนะคะ ไข่เยี่ยวม้าพี่น้อยเอาไว้ทำ กะเพราไข่เยี่ยวม้าดีกว่าเนาะแล้วก็ได้ชานะคะ ชาตัวนี้เป็นชาของเกาหลีนะคะ ว่ามันจะเหมือนญี่ปุ่นไหมนะคะ อันนี้ก็ได้ขนมโมจิของ ไส้ทุเรียนนะคะ ของพี่จีนเหมือนกันนะคะ ซื้อมา2ห่อนะคะ มีอะไรอีก มีขนมปังไส้ถั่วแดงนะคะ เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้า เดี๋ยวก็มาดูมีอะไรอีกนะ หมดหรือยังนะทุกคน ตามด้วยปาต้องโกนะทุกคน ปาต้องโกแช่ฟิตมานะคะ พี่น้อยก็เอาไว้กินกับกาแฟ ร้อนๆตอนเช้านะคะ เพราะว่า ก็อยากกินปาต้องโกแบบไทย เมื่อมันไม่มีเราก็ต้องซื้อแบบแช่ฟิตมาทอดเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาสตรอเบอรี่นะคะ ชารสเผือกนะทุกคน ซื้อมาอย่างละอันเพื่อมาลองดู อันนี้ก็เป็นขนมปังไส้หมูหยอง นะคะ ตามด้วยอะไรเอ่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นชาไข่มุกนะคะ เราต้องเอามาต้มเองนะคะ เพราะว่าพี่น้อยชอบ กินชาไข่มุก ชาเขียวไข่มุกนะคะ ก็ทำเองนะคะ ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ ทำกินเองนะคะ ดูต่อไป อันนี้คือถั่วเขียวนะทุกคน เขาอัดแบบสุญญากาศมาอย่างดีมากเลยนะคะ เอาไว้ต้มกิน ตามด้วยข้าวเหนียวดำนะคะ อร่อยมากๆเลย ตัวนี้ก็1กิโลนะคะ เขาก็อัดสุญญากาศมาอย่างดีนะทุกคน ที่นี่เขาทำแพคเกจจิ้งอย่างดีเลยนะ แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ยสาหร่ายนะคะสาหร่ายตัวนี้อร่อยมากที่เขาใครที่เข้าไปร้านซูชิต้องมีกินนะคะของญี่ปุ่นนะตัวนี้เขาจะปรุงเครื่องสำเร็จมานะคะเราเอาเข้าไมโครเวฟก็กินได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ ก็ตามด้วยอะไรเอ่ยนะคะผักตัวนี้ใครรู้จักบ้างคะทุกคนตัวนี้มันเป็นผัก ของประเทศจีนหรือปะที่เขาเอามากินกับ พวกสลัดแต่ว่าพี่น้อยลองเอามาทำต้มจืดนะอร่อยมากๆเลยรสชาติกลมๆคือเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงก็อร่อยแล้วนะทุกคน นะคะพี่น้อยก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะแต่ว่าซื้อมาทำกินแล้วก็ อร่อยมากๆเลยพี่จีนบอกนะคะแล้วก็ได้กาแฟของเกาหลีมากล่องหนึ่งนะคะเขาบอกกาแฟ รสนี้อร่อยนะคะก็เลยจัดมาเลยค่ะของทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามนี้เลยนะคะวันนี้ก็จบทริปไปที่ เที่ยวร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ประเทศชิลีนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่ประเทศชิลีก็ได้ประมาณนี้นะคะ ใครอยากพี่น้อยทำคลิปวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์ทักทายมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย